ว่าจะเลิกยกเลิกนำแล้ว
ต้องมาทางไหนทำไมต้องมาออกมาทางนู้น
นี่ครับ ไป จะไป ห้วยสำราญครับ ดูฟุตบอลครับ ใครอยากจะมาเชียร์ด้วยก็มาได้เลยนะครับ นู่นๆแกไม่ไม่สะดวกตรงนี้เลย อันหนึ่งต้องอันนี้ด้วย
เป็นไรไม่ครับ ถ่าย
ปิด
ถ่ายไว้ก็ได้
ปิดแค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้าครับ
หน้าโล่อะ ฮะ เยี่ยหน้าโล่อะ
สวัสดีครับ
ไม่ได้เป็นมา เฮ้ย ต้องเจ๊เป็นมาตัวลบเลย
พบ พบกับผมอีกแล้วนะครับ โดบเทค Channel ตอนนี้สนับสนุน
โน่
โดยตอน ในป่า ทุ่งนานะครับ ตอนนี้เราออกจากบ้าน ห้วยสำราญแล้วนะครับโรงเรียนห้วยสำราญแล้ว มุ่งหน้าไป ห้วยราชต่อครับ
เออ โอเล็ก ไปโอเล็ก
ฮะ
ไปโอเล็ก
ฮะ ไปโคกเหล็กต่อนะครับ
เล็กเล็ก นี่ครับ มันอยู่ในป่าเลยครับตอนนี้
ตอนนี้กำลังอยู่ในป่านะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน ป่าอ้อยนะครับ และก็ผสมกับ